ว้าว ต่างหูนี่น่ารักมากเลย ฉันจะซื้อมัน
เยี่ยมมากเลย มันเหมาะกับเธอดีนะ
เมรุ เธอไม่ซื้ออะไรหน่อยงั้นเหรอ เธอทำต่างหูหายไปข้างนึงใช่ไหม
อืม มีแค่นี้มันก็ดีแล้วล่ะนะ
เอ๊ะ หรือว่า เธอไม่มีเงินงั้นเหรอ
<laughs> เปล่าหรอกนะ แค่ว่านี้มันดีอยู่แล้วนะ ต่างหูนี่มันพิเศษมากนะ เป็นตั้งแต่ที่ฉันได้เจอกับเซมไปน่ะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่สามารถคบกับคุณได้ค่ะ นับตั้งแต่ที่ฉันมาเรียนที่นี่ ทุกๆวันฉันต้องโดนสารภาพรัก จนฉันเบื่อจะตายอยู่แล้ว เอาเขาคืนมานะ หืม ฮะ เธอคือมารุโกะจากปีหนึ่งใช่ไหม ฉันเองมีอะไรงั้นเหรอ คืนทาคุงของฉันกลับมาเลยนะ ทาคุง ใครน่ะ แฟนของฉันเอง มันเป็นเพราะเธอน่ะมาล่อลวงเขาไปไงล่ะ อ๋อ เรื่องนี้อีกแล้ว ฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เรามาเลิกกันเถอะ เขาพูดออกมาแบบนี้ น่าเบื่อชะมัด นี่เธอเห็นการสารภาพรักก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ คนนั้นคือแฟนของเธอสินะ แล้วเขาก็มาสารภาพรักกับเธอเมื่อกี้ เธอเป็นคนล่อลวงเขาไปใช่ไหม เธอกลายเป็นคนสิ้นหวังขนาดนี้ได้ไง เพราะมันก็เป็นแค่รักข้างเดียวน่ะ อ๋อ แค่นี้ก็แย่จะบ้าตายอยู่แล้ว นี่ฉันต้องมาหงุดหงิดกับต่างหูตัวโปรดที่หายไปอีกงั้นเหรอ เซมไปคะ อย่ามาโทษฉันที่คุณโดนทิ้งได้ไหมคะ หา มันเป็นเพราะเธอเองหรือเปล่า เขาถึงทิ้งเธอไปแล้วไปหาผู้หญิงคนอื่นน่ะ อะไรนะ เพราะเธอเองหรือเปล่าที่เธอไม่มีความสนใจ เขาเลยไม่สนใจอีกต่อไปน่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าเป็นเพราะหล่อนล่อลวงเขาไปน่ะทะเลาะงั้นเหรอ
เรียกจานดีไหม
เฮ้ย พวกเธอสองคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ คุณเนโกะเนะ คุณกำลังรบกวนคนอื่นอยู่นะ สภานักเรียน รุ่นพี่ เธอตัวเล็กจัง อะไรเป็นสาเหตุในการทะเลาะกันในครั้งนี้ ไอ้จิ้งจอกนี้นะสิ เธอมาล่อลวงแฟนของฉัน จริงงั้นเหรอ
เธอมาแย่งแฟนของฉันน่ะ
ฉัน
เข้าใจไหม
ไม่ได้ ยังไงเธอก็ไม่เชื่อฉันอยู่ดีนั่นแหละนะ ในช่วงมัธยมต้นเหมือนกัน ฉันเบื่อกับไอ้พวกงี่เง่าพวกนี้ ที่กระจายข่าวลือพวกนั้น ทั้งที่พวกมันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลยสักนิด แม้จะอยู่ในที่ใหม่ แต่ในที่สุดมันก็เป็นแค่นรกที่คุณถูกตัดสินจากรูปร่างภายนอกก็เท่านั้น อืม เธอกำลังจ้องมองฉันอย่างจริงจังเลยแฮะ โอเค ฉันเข้าใจแล้วล่ะนะ เฮ้ ตอนนี้เรามาคุยกันก่อนเถอะ หา หมายความว่าไงน่ะ หมายความว่าไง แล้วเธอมีหลักฐานไหมล่ะ มันเป็นสาเหตุที่ทาคุงเขาสารภาพรักกับยายผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ เขาแค่มาสารภาพรักกับคุณเท่านั้นใช่ไหม แล้วเธอกับเขาเคยมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันตั้งแต่แรกหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่มี ฉันเพิ่งเข้ามาเรียนไม่กี่วันเท่านั้น ฉันไม่รู้จักรุ่นพี่เลยด้วยซ้ำ และฉันก็ได้ปฏิเสธคำสารภาพรักพวกนั้นไปจนหมดแล้วด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของปีหนึ่งใช่ไหม แต่แต่เขาบอกว่าเขารักฉันมาก เราสัญญาด้วยกันว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันยกโทษให้เธอไม่ได้หรอกนะ ที่เธอเอาเขาไปจากฉันน่ะ บ้าที่สุดเลย ขอบคุณที่พูดความจริงนะ เธอคงรักเขามากจริงๆสินะ ฉฉัน ที่จริงพวกเขาทะเลาะกันมานานมากแล้ว และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะเลิกกันแล้วด้วยนะ มันไม่ใช่ความผิดของเธอ ดังนั้นไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่ไม่เลยค่ะ ฉันไม่ได้กลัวค่ะ คือ คือว่าทำไมรุ่นพี่ถึงเชื่อใจฉันล่ะคะ หืม ก็ฝั่งนั้นเขาไม่มีหลักฐานนี่นะ ดวงตาของเธอน่ะ ตอนที่ฉันมองตาของเธอ โดยทั่วไปฉันจะรู้ว่าเธอนั้นโกหกหรือไม่ ยังไงล่ะ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมฉันถึงเชื่อใจเธอไงล่ะ เธอคนนี้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลยสักนิด แต่ถึงจะไม่รู้จักฉัน แต่เธอก็ยังเชื่อในตัวฉัน เธอเป็นอะไรไปน่ะ หน้าอกของฉันมันกำลังเต้นและเจ็บ มันเป็นความเจ็บปวดที่เร่าร้อนมาก แต่มันเป็นเรตติ้งที่ทำให้ตื่นเต้นและเร้าใจมาก ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน
นี่ยืนไหวไหม
แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ฉันเข้าใจมันแล้วล่ะ นี่มันคือความรัก ฉันและคุณเซมไป ฮะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะถ่ายทอดมันให้กับเซมไปได้ยังไง แต่อย่างไรก็ตาม ฉันไม่พบต่างหูที่หายไปของฉัน แต่ฉันพบบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากกว่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมต่างหูนี่ถึงเป็นสมบัติแห่งความทรงจำของฉัน ความรักมันเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> จู่ๆฉันก็ได้มาฟังนิยายรักซะงั้น หลังจากนั้น อา อามามิซัง หืม รุ่นพี่ อืม ฉันขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วยนะ ที่ฉันโมโหแล้วด่าเธอไปน่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กลับกันฉันอยากจะขอบคุณ คุณด้วยซ้ำ ฮะ ต้องขอบคุณคุณที่ทำให้ฉันเจอกับรักแท้น่ะ อามามิซัง เธอใจกว้างจริงๆเลย เซมไปคะ เออ